สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Everest นะครับรุ่น Titanium Plus นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นตัวท็อปนะครับของเรานะครับมารีวิวลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 1,874,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวบอยพาชมนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วก็คันนี้นะครับต้องบอกกันว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับก็เรียกว่าเป็นสีที่ค่อนข้าง หาชมได้ยากเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปพาชมนะครับก็เริ่มจากตัวฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับบอยติด ตัวของอะคริลิกนะครับเป็น โครเมียมนะครับก็จะมีคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยฝากระโปรงนะครับอันนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะครับแล้วก็ตัวของกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับก็ตัวรถเนี่ยจะมีกล้องนะครับด้านหน้าให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุดนะครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุดเพราะว่ารถจะมีระบบช่วยจอดนะครับ2.0 2.0 คืออะไร 2.0 ก็คือ จอดเทียบด้านข้างแล้วก็จอดเข้าซองนะครับแล้วก็ออกจาก เทียบข้างให้นะครับตัวไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับปรับมุมลำแสง อัตโนมัตินะครับพร้อมกับไฟวิ่งวันตัว C สีขาวนี้นะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าเองนะครับจะมีในส่วนของไฟตัดหมอก LED นะครับพร้อมกับเป็นโครเมียมนะครับคันนี้นะครับบอยใส่ชุดแต่งของ Victor ให้นะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีเดียวตัวรถนะพร้อมกับใช้ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสี เทานะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับก็เรียกว่าสวยงามเท่แบบนี้เลยนะครับอันนี้งานต้องบอกว่างานเนี้ยบนะครับเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยบอยก็จะ ดูแล้วก็ควบคุมนะครับการติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงนะสบายใจได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ คิ้วล้อนะครับก็เป็นคิ้วล้อแบบแนบนะครับสี ดำเงานะครับก็จะเว้นเซ็นเซอร์นะครับก็ยังใช้งานได้ปกตินะตัวล้อแม็กก็ขนาด 20 นิ้วนะครับซีรีส์ยางก็อยู่ที่ 255 55 R20 นะครับตัวของ ไทเทเนียมพัทขับ4เนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับทั้งหมดเนี่ยจะตัดโครเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแก้มข้างนะครับกระจกมองข้างที่มี ในส่วนของกล้อง มองข้างนะครับแล้วก็ตัวของเตือนรถในจุดบอดนะครับมือเปิดนะครับจะเป็นโครเมียมนะแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่าไทเทเนียมนะครับตรงประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับหลังคาสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างเนี่ยก็ตัดขอบเป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะเน้น ออกแนวหรูหรานะครับคิ้วกระจกนะครับเห็นไหมคิ้วกระจกนะครับจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับยาวทั้งเส้นนะแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของด้านท้ายเองนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ signature นะครับก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ ตัวเอเวอเรสต์นะครับแล้วก็ตัวไทเทเนียมเนี่ยต้องบอกว่า ตัวสัญลักษณ์ข้างในนะครับคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้ครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 6 จุดนะครับตัวสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับก็ติดตั้งนะครับพร้อมกับตัวปลายท่อหลอกนะครับทรงคล้ายๆเลข8นะก็เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับบอยรีวิวให้ชมกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับกำลังมองหารถยนต์ Next Gen Everest นะครับทุกรุ่นนะครับสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0863232518 นะครับหรือว่า add ID Line บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ